สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Ngamchewa Channel ช่วงนี้กระแสมะม่วง fever มากๆ จากข้าวเหนียวมะม่วงมาสู่กาแฟมะม่วงบ้างค่ะให้เข้ากับสายเครื่องดื่มรสชาติแบบจึ้งๆเลย กินแล้วสดชื่นแถมอิ่มมากๆด้วย เริ่มจากแก้วแรก 16 ออนซ์ค่ะ ตักเนสกาแฟเรดคัพหรือกาแฟสำเร็จรูปยี่ห้อไหนก็ได้ครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำร้อนเดือดจัดๆเลย 70 ml ค่ะ จากนั้นก็คนผงกาแฟให้ละลายเข้ากับน้ำร้อนดีสำหรับมะม่วงแก้วนี้เราใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ ใครมีที่บดมันฝรั่งแบบนี้ก็เอามาบดได้เลยง่ายมากๆ หรือใครไม่มีใช้ส้อมก็ได้ค่ะ ถ้าใช้ที่กดแบบนี้มันจะเร็วกว่าค่ะ คือบดไม่กี่ทีก็จะได้มะม่วงเนื้อละเอียดแบบนี้แล้ว แต่ก็ยังมีความเป็นชิ้นเล็กๆอยู่บ้างนะคะ ใครอยากจะบดละเอียดกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าลี่อยากจะเหลือให้เขาเคี้ยวอะไรเล่นๆเพลินๆนิดนึงค่ะ ก็เลยเหลือเป็นชิ้นๆไว้ เทน้ำร้อนค่ะ 40 ml เราจะทำน้ำเชื่อมเองนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วิธีนี้คือประหยัดสุดนะคะ ต้นทุนถูกไม่ไหวจ้ะ จากนั้นก็ละลายน้ำตาลให้เข้ากับน้ำร้อนดีเลย ละลายง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำร้อนจัดมาก แต่ถ้าใครใช้น้ำเชื่อมก็อาจจะใส่ประมาณ 10-15 ml เราก็ต้องลดน้ำร้อนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ปริมาณของเหลวเยอะเกินไป จากนั้นก็ผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็มาเทใส่แก้ว 16 ออนซ์นะคะ สูตรนี้น้ำแข็งจะค่อนข้างน้อยกว่าสูตรอื่นนะคะ เนื่องจากว่าแค่เนื้อมะม่วงก็ค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ เราไม่ได้เน้นน้ำแข็งอัดแน่นมากนะ คนผสมให้มะม่วงเข้ากับน้ำแข็งนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะเทกาแฟด้านบนอย่างเบามือ ใครจะเปลี่ยนไปใช้กาแฟสด 1-2 ช็อตได้ตามชอบนะคะ ปิดฝา มาต่อกันที่แก้ว 18 ออนซ์ตักเนสกาแฟเรดคัพครึ่งช้อนโต๊ะเท่ากันค่ะ น้ำร้อนเดือดจัดๆเลยปริมาณ 80 ml ผสมให้ผงเนสกาแฟละลายเข้ากับน้ำร้อนดี เทน้ำร้อนลงไปที่ 45 ml สำหรับแก้วนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะเท่ากันค่ะ จากนั้นก็ผสมน้ำตาลทรายให้ละลาย หรือใครเป็นน้ำเชื่อมก็ได้แล้วแต่ตามชอบเลย พอน้ำตาลใส่ปิ้งแบบนี้แล้วใช้ได้ ทีนี้สำหรับมะม่วงสูตรนี้เราจะใช้เครื่องปั่นนะคะ เครื่องทุ่นแรง เทมะม่วงลงไปปั่นได้เลยจ้า จากนั้นเราก็ตามด้วยน้ำเชื่อมที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ กดปั่นไปเลยค่ะ สูตรนี้ประหยัดพลังงานเรานะคะ ง่ายมากๆ แต่ความมะม่วงเนี่ยเขาก็จะละเอียดมากกว่าแบบใช้มือบดเองนะคะ ซึ่งแล้วแต่ความชอบใครชอบแบบดูดง่ายๆ ดูดทีขึ้นมาลื่นปื๊ดเลยเนี่ยก็จะถูกใจสูตรนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ คล้ายๆกับกล้วยบดฟักทองบด texture คล้ายๆอาหารเด็กนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วได้เลยค่ะ ขยับแก้วเล็กน้อยนะคะ ลดช่องว่างของน้ำแข็งเพื่อเวลาที่เราเทกาแฟลงไปด้านบนเขาจะได้แยกชั้นให้สวยงามแบบนี้ สูตรนี้มือใหม่ก็เท two-tone ได้สวยนะคะ เนื่องจากว่าตัวเนื้อมะม่วงมีความหนักมากค่ะ คือเทแรงยังไงเขาก็ยังแยกชั้นให้อยู่ ปิดฝาแก้วพร้อมเสิร์ฟหมุนโชว์ตัวให้ดูจ้ะสวยมาก แก้ว 22 ออนซ์ตักเนสกาแฟเรดคัพที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเข้มมากตักพูนได้เลยนะ น้ำร้อนที่ 90 ml หรือว่า 3 oz. ละลายผงเนสกาแฟให้เข้ากับน้ำร้อนดี จากนั้นมาเตรียมในส่วนชั้นล่างเทน้ำร้อนที่ 50 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะใครชอบหวานมากตักพูนได้นะคะ แต่ลิจะตักพอดีช้อนเนาะ เนื่องจากว่ามะม่วงสุกค่อนข้างหวานอยู่แล้ว หรือใครชอบหวานน้อยมากๆ ใช้ความหวานจากมะม่วงอย่างเดียวก็ได้ นี่ค่ะมะม่วงเราใช้ 1 ลูกนะคะสำหรับแก้ว 22 oz. เอาไปปั่นเรียบร้อยแล้ว แก้วนี้มะม่วงจัดเต็มมาก ใครกินคืออิ่มเลยนะคะ เราจะเหลือมะม่วงเอาไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนให้เต็มแก้วได้เลยนะ ขยับแก้วหรือว่าคนมะม่วงให้เข้ากับน้ำแข็งเพื่อลดช่องว่างก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็เทกาแฟไว้ด้านบนแล้วก็เติมน้ำแข็งเล็กน้อยนะคะ เราจะปิดฝาแก้วลงไปก่อนนะ เพื่อไม่ให้มะม่วงหล่นค่ะ แล้วเราก็เทมะม่วงที่เหลือตรงกลางรูฝาโดมได้เลยจ้า หรือถ้าใครทุ่มทุนสร้างกว่านี้จะท็อปปิ้งด้วยมะม่วงหั่นเต๋าชิ้นเล็กๆเอาไว้ด้านบนก็ได้นะคะ แล้วแต่ไอเดียเลย มาถึงในการกินค่ะ แน่นอนสูตรนี้เราจะต้องคนให้เข้ากันไม่อย่างนั้นข้างบนก็จะขมเวอร์ๆไปค่ะ พอผสมเข้ากันดีแล้วความกาแฟกับความมะม่วงนี่พอๆกันเลยนะ ไม่ได้หวานมากนะคะ สูตรนี้ทำกลมกล่อมดื่มง่าย แต่ถ้าใครชอบหวานน้อยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยก็ได้ค่ะ ได้รสชาติแบบกาแฟกลมกล่อมและมะม่วงชื่นใจสุดๆเลย ใครชอบกาแฟเข้มกว่านี้ก็สามารถเพิ่มกาแฟได้ แต่สูตรนี้เราทำให้แบบดื่มง่ายสดชื่นมาก ดื่มหมดแก้วเราก็ยังฟินอยู่ ช่วงมะม่วงราคาถูกและอร่อยแบบนี้เอาไปสร้างไอเดียที่ร้านกันได้เลยค่ะ เป็นเมนูพิเศษช่วงนี้